สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าการบาดเจ็บที่ไขสันหลังทำให้เกิดภาวะอัมพาตทั้งตัวหรืออัมพาตครึ่งท่อนได้ การบาดเจ็บที่ไขสันหลังเป็นสาเหตุอันดับสามของสิบโรคแรกที่ทำให้เกิดความพิการค่ะ นอกจากอุบัติเหตุจากยานพาหนะแล้ว การตกจากที่สูง ถูกกระสุนปืน หรือเกิดจากรอยโรคต่างๆ เช่น เนื้องอกที่ไขสันหลัง หรือการติดเชื้อที่ไขสันหลัง ก็ส่งผลให้เกิดไขสันหลังบาดเจ็บได้เช่นกันค่ะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าการบาดเจ็บเหล่านี้ทำให้เกิดความพิการได้อย่างไร เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจกันมากขึ้น จะขอเล่าถึงกายวิภาคศาสตร์ของกระดูกสันหลังและไขสันหลังของเราก่อนค่ะ กระดูกสันหลังของคนเราแบ่งออกเป็น กระดูกสันหลังระดับคอ เจ็ด ชิ้น กระดูกสันหลังระดับอก สิบสอง ชิ้น กระดูกสันหลังระดับเอว ห้า ชิ้น กระดูกกระเบนเหน็บ และกระดูกก้นกบค่ะ ระดับไขสันหลังจึงอ้างอิงจากระดับกระดูกสันหลังค่ะ ไขสันหลังอยู่ภายในกระดูกสันหลังมีหน้าที่รับส่งข้อมูลจากสมองและส่วนต่างๆของร่างกายแบ่งออกเป็น ไขสันหลังระดับคอ แปด ระดับ ไขสันหลังระดับอก สิบสอง ระดับ ไขสันหลังระดับเอว ห้า ระดับ ไขสันหลังระดับกระเบนเหน็บ ห้า ระดับค่ะ เมื่อเกิดการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังหรือไขสันหลังโดยตรง จะทำให้เกิดความเสียหายทางระบบประสาทที่ควบคุมการสั่งการ การทำงานของกล้ามเนื้อ การรับความรู้สึก และควบคุมระบบอัตโนมัติของร่างกาย เป็นเหตุให้เกิดความพิการนั่นเองค่ะ ความรุนแรงของความพิการขึ้นอยู่กับตำแหน่งของรอยโรคและความเสียหายของไขสันหลังค่ะ การได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นอัมพาตทั้งตัวต้องมีรอยโรคอยู่ที่ไขสันหลังระดับคอค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดอาการอ่อนแรงแขนและขาทั้งสองข้าง ลักษณะเช่นนี้เรียกว่าอัมพาตทั้งตัวค่ะ หากรอยโรคอยู่บริเวณไขสันหลังระดับอกลงมา เรียกว่าอัมพาตขึ้นท่อนล่างค่ะ นอกจากนี้ยังต้องพิจารณาถึงความเสียหายของไขสันหลังด้วยค่ะ ไขสันหลังที่เกิดความเสียหายบางส่วน มีแนวโน้มฟื้นตัวได้ดีกว่า ไขสันหลังที่เกิดความเสียหายทั้งหมด ความสามารถในการฟื้นตัวต้องพิจารณาถึงตำแหน่งของรอยโรคด้วยนะคะ การบาดเจ็บไขสันหลังระดับคอที่ หนึ่งถึงสาม กล้ามเนื้อลำตัว แขน ขา อ่อนแรงทั้งหมดค่ะ แต่สามารถขยับศีรษะได้ กลืนอาหารได้แต่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตัวเองค่ะ การบาดเจ็บไขสันหลังระดับคอที่สี่ ฟื้นตัวได้เช่นเดียวกับผู้ป่วยบาดเจ็บไขสันหลังระดับคอที่ หนึ่งถึงสาม แต่สามารถหายใจได้เองค่ะ สามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆที่ควบคุมโดยศีรษะและปากได้ การบาดเจ็บไขสันหลังระดับคอที่ห้า กล้ามเนื้อลำตัวและขาอ่อนแรงทั้งหมด สามารถเคลื่อนไหวแขนได้บางส่วน แต่จำกัดการเคลื่อนไหวในท่ายกแขนและเหยียดแขนค่ะ ไม่สามารถเหยียดศอกและเคลื่อนไหวข้อมือและมือได้นะคะ รับประทานอาหารได้เองโดยใช้อุปกรณ์ช่วยค่ะ การเคลื่อนย้ายตัวต้องมีผู้ช่วยเหลือหรือใช้อุปกรณ์ช่วยค่ะ สามารถใช้รถเข็นคนพิการแบบไฟฟ้าได้นะคะ การบาดเจ็บไขสันหลังระดับคอที่หก กล้ามเนื้อลำตัวและขาอ่อนแรงทั้งหมด สามารถเคลื่อนไหวในท่างอและเหยียดไหล่ได้ หมุนแขนเข้าออกได้ งอศอก คว่ำหงายมือได้ กระดกข้อมือมาทางด้านนิ้วโป้งได้ค่ะ แต่ไม่สามารถเหยียดข้อศอก กระดกข้อมือในท่าแบมือ และเคลื่อนไหวนิ้วมือได้นะคะ รับประทานอาหารได้เองโดยใช้อุปกรณ์ช่วย สามารถเคลื่อนไหวร่างกายบนเตียง และเคลื่อนย้ายตัวในระดับเดียวกันได้เองค่ะ สามารถใช้รถเข็นแบบขับเคลื่อนด้วยตัวเองที่มีการดัดแปลงวงล้อได้ค่ะ การบาดเจ็บไขสันหลังระดับคอที่เจ็ด สามารถเหยียดศอกได้ กระดกข้อมือในท่าแบมือได้ เหยียดนิ้วมือได้ แต่ยังไม่สามารถงอ กาง และหุบนิ้วมือได้นะคะ การเคลื่อนย้ายตัวทำได้ง่ายขึ้น เคลื่อนย้ายตัวต่างระดับอาจจะต้องมีผู้ช่วยค่ะ สามารถใช้รถเข็นแบบขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้ค่ะ การบาดเจ็บไขสันหลังระดับคอที่แปด สามารถหยิบจับสิ่งของได้แต่อาจจะยังไม่มั่นคงค่ะ กล้ามเนื้อลำตัวและขายังอ่อนแรงทั้งหมด สามารถใช้รถเข็นแบบขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้ในพื้นผิวเรียบและไม่เรียบและทางลาดที่ไม่สูงมากนะคะ สามารถขับรถยนต์ดัดแปลงโดยใช้มือควบคุมได้ค่ะ การบาดเจ็บไขสันหลังระดับอกที่ หนึ่งถึงเก้า กล้ามเนื้อขายังอ่อนแรงทั้งหมด แต่กล้ามเนื้อลำตัวอ่อนแรงเพียงบางส่วน สามารถนั่งทรงตัวได้ ใช้แขนและมือได้ตามปกติค่ะ สามารถยกรถเข็นขึ้นและลงจากรถยนต์ได้ด้วยตัวเองนะคะ สามารถฝึกยืนหรือเดินในราวคู่เพื่อออกกำลังกายโดยใช้กายอุปกรณ์เสริมได้ค่ะ การบาดเจ็บไขสันหลังระดับอกที่ สิบ ถึงระดับเอวที่สอง กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงทั้งหมด ยกเว้นระดับเอวที่สอง สามารถงอสะโพกได้ค่ะ ควบคุมการเคลื่อนไหวของลำตัวได้ นั่งทรงตัวได้ดีค่ะ สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตัวเองทั้งหมด สามารถเดินได้เป็นระยะสั้นๆภายในบ้าน ด้วยกายอุปกรณ์เสริม ร่วมกับไม้ค้ำยันรักแร้ หรือไม้ค้ำยันระดับแขนค่ะ การบาดเจ็บไขสันหลังระดับเอวที่สาม ทรงตัวในท่านั่งได้ดี แต่ไม่สามารถเหยียดสะโพก กระดกข้อเท้าหรือเขย่งเท้าได้ค่ะ สามารถเดินได้ด้วยกายอุปกรณ์เสริมร่วมกับไม้ค้ำยันรักแร้ หรือโครงช่วยเดินชนิดสี่ขา สามารถใช้รถเข็นสำหรับเคลื่อนที่ระยะทางไกลได้นะคะ การบาดเจ็บไขสันหลังระดับเอวที่สี่ถึงห้า กล้ามเนื้อในเท้ายังอ่อนแรง รวมถึงกล้ามเนื้อเหยียดสะโพกยังอ่อนแรงอยู่บ้างค่ะ สามารถเดินโดยไม่ใช้กายอุปกรณ์ อาจพิจารณาใช้ไม้เท้าหากรู้สึกไม่มั่นคงนะคะ ความสามารถที่กล่าวไปข้างต้น เป็นความสามารถสูงสุดของผู้ป่วยบาดเจ็บไขสันหลังที่เกิดความเสียหายทั้งหมด หากเป็นผู้ป่วยบาดเจ็บไขสันหลังที่เกิดความเสียหายบางส่วน ความสามารถในการทำกิจกรรมอาจเพิ่มขึ้นได้อีก ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการบาดเจ็บค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงการทำความรู้จักกับภาวะไขสันหลังบาดเจ็บเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เรายังมีสาระที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ